อีสานใต้นะครับนะวันนี้ก็มา แบ่งปันนะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง ความตาย นะครับ เพราะว่ามี กัลยาณมิตรของเรานะครับนะก็ได้เสียชีวิตไปนะครับ ก็เพิ่งเผาไปนะครับ นะก็เศร้าโศกเสียใจนะครับกันไปตามเหตุตามปัจจัยนะ วันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันนะครับ สัจธรรมของความตาย นะ เพราะเราทุกคนต้องตายนะครับไม่มีใครไม่ตายนะครับ เกิดมาแล้วก็ต้องตายทุกคน ถ้าเกิดแล้วไม่ตายนะครับ ทุกมหันต์นะ ทุกมหันต์เลยนะครับถ้าไม่ตายนะครับบางคนบอกอาจารย์ตายเนี่ยมันทุกข์นะมันไม่ทุกข์หรอกครับมันแป๊บเดียว นะ แต่ที่มันทุกข์เพราะมันไม่เข้าใจนี่แหละมันเลยทุกข์นะถ้ามันเข้าใจนะครับมันไม่ทุกข์หรอกการตายนั่น นะครับ มันแป๊บเดียว บางคนนี่ตายแบบคนบุญเคยเห็นไหมครับ ตายไปแบบไม่รู้ตัวเลยตายแล้วนะตายแบบไม่รู้ตัว ตายแบบไม่ดิ้นรนทรมานเลยนะ อ๊อกไปแล้วนะครับใช่ไหมแต่บางคนนะครับทรมานใช่ไหม นะกว่าจะตายนะ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับ แล้วแต่เวรแต่กรรม นะแล้วแต่จิตแต่ใจ นะครับ แล้วแต่บุญวาสนาบารมีที่เราสร้างนะครับ ชีวิตเรานะครับจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสองอย่างเองครับ บุญกับบาป มืดหรือสว่างนะ ถ้าเราบุญอะไรก็ดีนะครับ ถ้าเรามันมืดอะไรมันก็ มืดมันก็มองไม่เห็นนะใช่ไหมมันก็เดินไปสู่ตกหลุมตกบ่อนะครับ ใช่ไหม ถ้าจิตใจมันมืดนะครับ ถ้าบุญอะไรก็ดีถ้าบาปล่ะครับอะไรก็ไม่ดีดูง่ายๆแค่นี้นะครับ ดังนั้นนะครับบางทีเราอย่าไปโฟกัสที่ความตายจนเกินไปนะครับ ความตายทำให้เรารู้ว่า วันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไป ทำให้เราอย่าไปยึดติดยึดมั่นอะไรมากเนี่ยครับคือความตาย ใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไป ใช่ไหมแล้วเราจะมายึดอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจังใช่ไหมเนี่ยครับประโยชน์ของความตาย นะครับ ไม่ต้องมายึดอะไรให้เป็นจริงเป็นจัง ไม่ต้องมาหวงอะไรให้เป็นจริงเป็นจัง นะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดิน ใช่ไหมครับแม้ทั้งว่าร่างกายเราเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปยึดไปซีเรียสอะไรกับมัน นะ จนเราทุกข์นะครับ นะเนี่ยครับคือประโยชน์ของความตายนะ ให้เราไม่ต้องไปยึดอะไร เพราะวันหนึ่งเราต้องไป วันหนึ่งเรามาวันหนึ่งเราก็ต้องไป เป็นธรรมดานะครับ ดังนั้นเราอย่าไปโฟกัสความตายมากนะให้เราไปโฟกัสที่ ความดีนะครับ ความดีเนี่ยนะครับ ดีกว่า ใช่ไหม ก็เหมือนที่กัลยาณมิตรของเรานะครับที่เพิ่งเผาไปนะก็แสดงความเสียใจกันไปนะครับ เผาไปนะแล้วก็มีการทำบุญ นะ ทำบุญกันก็หมดไปเยอะนะครับเป็นแสนเป็นล้านนะครับ นะแล้วก็ คนเป็นเจ้าภาพนะก็มาบอกว่าโอ้อาจารย์มันหนักนะครับ หนักจริงๆเลยนะจบงานนี่เป็นหนี้เป็นสินอีกนะ ต้องหาเงินใช้หนี้ใช้สินอีกนะเขาก็ว่ามัน ลำบากนะครับ ใช่ไหม ทีนี้ประเด็นก็คือว่า คนที่ตายไปเนี่ยนะครับ ลูกหลานก็ดีหรือญาติสนิทมิตรสหายก็ดีก็ทำบุญให้ใช่ไหมก็กลัวว่าคนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้ไปสู่สุคติหรือว่าจะไม่ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ ก็เลยมีการทำบุญให้ทำให้เต็มที่นะครับ นะ แต่จริงๆเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับ เชื่อผมไหม นะเพราะว่าชีวิตคนหนึ่งยกตัวอย่าง80 ปีแล้วตายใช่ไหมครับ แล้วเราไปทำบุญให้วันนั้นน่ะวันเดียวนั่นนะครับมันจะได้สักเท่าไหร่ ใช่ไหมมันผิดหลักธรรมชาติครับ นะมันก็ดีนะครับการทำบุญไม่ใช่ไม่ดีนะดีครับมันก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้นะ แต่มันได้เท่าไหร่ก็ต้องดูในเนื้อในอีกใช่ไหมครับ ว่าเราทำบุญแบบไหนจัดงานยังไง ฆ่าวัวฆ่าควายกี่ตัวใช่ไหมครับเราต้องดูในเนื้อในนะครับ นะ ทีนี้จริงๆแล้วหลักธรรมชาตินะ ธรรมชาติให้เรารู้ว่าทุกชีวิตเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่สัจธรรมมันบอกเราครับว่าการทำความดีเนี่ย ให้เราทำทุกวัน นะไม่ใช่รอหลังตายให้ญาติทำให้ให้ลูกหลานทำให้นะไม่ใช่นะครับ ตัวเรานี่แหละครับ นะทุกวันเนี่ยแหละครับที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย นะให้เราทำความดีทุกวัน ทำความดีให้เป็นนิสัย เห็นไหมครับ อันนี้ครับคือสัจธรรมของความตาย นะถ้าเราทำความดีทุกวันทำความดีเป็นนิสัยเนี่ย ใช่ไหมจน80 ปีหรือกี่ปีก็ตามที่เราจะต้องถึงวันที่เราต้องตายเนี่ยนะครับ เราจะกลัวอะไรใช่ไหม โอ้นึกย้อนไปฉันมีแต่ทำความดี ไม่คดไม่โกงใคร ไม่เอาเปรียบใคร เนี่ยครับหลักสำคัญนะ ใช่ไหม ตรงข้ามกับเป็นผู้ให้ผู้สละผู้แบ่งปันเท่าที่เราทำได้ทำไหว ใช่ไหมมีแต่จิตใจที่ดีที่บริสุทธิ์กับคนอื่นเนี่ยครับคือหลักธรรมชาติของการใช้ชีวิต ก่อนที่เราจะถึงวาระสุดท้าย นะครับ แล้วถ้าเราเดินแบบนี้นะครับ บุญมหาศาลครับ เห็นไหมบุญมหาศาลเลยครับ นั่นตถาคตเห็นไหมพอท่านดับธาตุดับขันธ์ปุ๊บ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะครับ ก็ตั้งกองฟอนขึ้นมาแล้วก็ เผาเลย เห็นไหมตถาคตนะเพราะอะไรครับ เพราะท่านเกินบุญนะท่านทำความดีเกินคำว่าบุญไปแล้วตถาคตนะ ท่านไม่มีอะไรเลยอ่ะถูกไหมครับ นะ แต่ถ้าเราปุถุชนคนทั่วไปนะครับใช่ไหมเราก็ต้องทำบุญ นะ ฉะนั้นวันนี้ให้เราเข้าใจนะครับว่า สัจธรรมของความตายนี่คือทุกวันให้เราทำความดีของเราทำไปทำไป นะทำแบบไม่ยึดไม่ติด นะครับถ้าเราจิตใจสว่างสวัยกระจ่างแจ้งยิ่งดีครับ นะมันจะได้เป็นบุญแท้กุศลแท้ นะเผื่อแผ่ถึงเจ้ากรรมนายเวร นะเพราะบุญที่แท้จริงก็คือทำให้เราก็ไม่ได้ทำเอานะ คือการทำให้ครับ ทำให้เจ้ากรรมนายเวรทำให้จิตญาณทั้งหลายทั้งปวง ถูกไหมครับ การทำความดีบางทีก็เนี่ยครับการให้อภัยคนที่เรารู้จัก อยู่ในสังคมเดียวกันเนี่ยให้อภัยเขาช่วยกันหยิบยื่นมีน้ำใจเนี่ย นะครับเป็นบุญเป็นกุศลหมดนะครับเป็นรอยยิ้มกันไปหมดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับคือ สัจธรรม นะถ้าใครทำแบบนี้นะครับทุกวันทำความดีเนี่ย วันที่ตายไปนะคุณจะไม่ต้องไปซีเรียสเลย นะไม่ต้องรอลูกรอหลานนะครับ ไม่ต้องไปล้มวัวล้มควายอะไรใหญ่โต นะ เพราะอะไรเพราะเราเป็นบุญอยู่แล้วครับเราทำความดีทุกวันใจเราเป็นบุญทุกวัน เห็นไหม เราก็เลยไม่ต้องไปกลัวอะไรเลย นะครับบาปไม่ทำถ้าคนเราทำความดีบาปมันก็ไม่ทำไปเองโดยปริยายถูกไหมครับ นั่นก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วเราจะไปกลัวอะไร ใช่ไหม นั้นเราอย่าไปโฟกัสที่ความตายนะครับให้เราโฟกัสที่ความดี วันนี้ฉันได้ทำความดีอะไรบ้าง ใช่ไหมฉันได้เกื้อกูลใครบ้างไหม ใช่ไหมครับหรือฉันได้ทำความดีอะไรบ้างไหม หรือว่าวันนี้ฉันได้ไปโกงใครไหมเนี่ยใช่ไหม นะครับ เนี่ยเราต้องดูเราในแต่ละวันนะครับใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้โกงใครไม่ได้เอาเปรียบใครนะเคารพสมมุติ ยังมีให้โอกาสคนอื่นให้อภัยคนอื่นแนะนำคนอื่นเนี่ย ที่เราดูแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีงามนะนั่นเราผ่านแล้วครับ นะวันนี้เราผ่านแล้วพรุ่งนี้เราก็เอาให้มันผ่านอีก วันต่อไปก็ให้มันผ่านอีกนะ ก็คือเดินในเส้นทางที่มันเป็นสัมมานะครับ แค่นั้นแหละครับเนี่ยครับคือ สัจธรรม นะของความตายนะพอวันหนึ่งถึงวันที่เราจะจากโลกนี้ไปเป็นไง นรกก็ไม่กลัว เพราะไม่ได้ทำผิดต้นงิ้วก็ไม่กลัวไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ต้องกลัวว่าลงนรกไปแบกที่ดินเพราะตอนมีชีวิตอยู่ไปโกงที่โกงทางชาวบ้านเนี่ยก็ไม่กลัวเพราะเราไม่ทำไม่กลัวเขาตัดมือตัดแขนตัดขาเพราะเราไม่ได้ลักขโมยอะไรใคร อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราจะตายมันก็จิตมันก็สงบใช่ไหม ไม่กระวนกระวายนะ คนทำความดีเป็นประจำนะครับจะไม่กระวนกระวายครับ ตายก็ตายไม่กลัวพร้อมอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม ดังนั้นบางทีคนเรายุคเรานะครับมันโฟกัสแต่ความตายมันกลัวตายกัน นะครับพอใกล้จะตายเขาคิดได้อย่างเงี้ยใช่ไหม มีคนหนึ่งครับคิดได้ อยู่โรงพยาบาลนะ นอนนะครับ ไม่รอดแน่ใช่ไหมเบิกเงินมา100 ล้านบริจาคเลย100 ล้าน นะครับเพื่ออะไรสร้างความดีอันยิ่งใหญ่นะ ก็ดีครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ครับ แต่ในความจริงไม่ใช่อย่างนั้นความจริงคือใจเราต้องเป็นใจดีใจบุญ และทุกวันเราก็ทำความดีนะ ไม่ต้องไปทุ่มขนาดนั้น นะจึงจะเรียกว่าได้บุญใหญ่ไม่ใช่นะครับทุกวันนี่แหละครับตามเหตุตามปัจจัยของเรานี่แหละ เจอมดตัวแดงแมงตัวน้อยที่มันไม่ได้มาละลานเราเราเลยช่วยมันใช่ไหม แต่ถ้ามันมาละลานเรามาอยู่ในห้องเราเนี่ยนะครับเราก็บอกมันถ้ามันไม่หนีก็ เปลี่ยนภพภูมิให้มันอันนี้ไม่ได้บาปนะครับถือว่ามันมาละลาน นะมันทำให้เราเดือดร้อนนะครับ ที่อื่นมีไม่อยู่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นวาระของมัน บางคนกลัวอีกนะไม่กล้าฆ่ามดฆ่าแมงฆ่ายุงปล่อยให้มันกัดตัวเองนั่นก็ไม่ใช่อีกนะครับ กลัวบาปมันก็เกินไปนะ มันก็เป็นอวิชชาไปแล้วครับมัน ถ้า มดแดงมันอยู่บนต้นไม้ต้นอะไรเราก็อย่าไปยุ่งกับมันอันนั้นนะครับ ใช่ แต่ถ้ามันเข้ามาในห้องนอนเราเนี่ยครับเราต้องจัดการมันนะ ถ้ามันไม่หนีนะถูกไหมครับ นะก็เรียกว่าเหตุปัจจัยไงมันไม่บังเอิญไง นะครับไม่ได้บาปนะครับ มันไม่ใช่แปลว่าอะไรก็บาปหมดไม่ใช่ นะครับ ดังนั้น ขอให้เราอยู่ในความดีนะครับสรุปไม่ง่ายนะครับ โดยปัญญานะมีปัญญานะครับเดินสัมมานะ จะอยู่กี่วัน ก็มีความสุขทุกวัน อยู่กี่ปีก็มีความสุขทุกปี นะอยู่กี่เดือนก็สร้างความดีกี่เดือนอย่างเงี้ยนะครับ จนวันหนึ่งไปถึง ตายก็ไม่กังวลเห็นไหม นั้นความตายนี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปกลัวมันหรือต้องไปโฟกัสมัน นะครับไม่ใช่ครับแต่ความดีต่างหากครับให้เรามาโฟกัส นะครับ ให้เรามาโฟกัสความดีเนี่ย ทำความดีทุกวันเนี่ยนะครับอุทิศเผื่อแผ่ทุกวันเนี่ยนะครับ ใช่ไหมแล้วความตายมันจะเป็นสิ่งสวยงาม นะ เพราะเรามั่นใจในคุณงามความดีเพราะเรามั่นใจในสัจธรรม นะครับทำแล้วไม่ยึดไม่ติดความดีที่แท้จริงคือทำให้นะครับไม่ใช่ทำเอานะ ทำให้ครับ คือการให้นะ ความดีที่แท้จริงคือการให้ครับไม่ใช่การเอาคือการให้ครับ ให้โอกาสให้อภัย ให้ทรัพย์สินเงินทองให้ความช่วยเหลือให้ธรรมะให้ปัญญาให้การชี้แนะ ให้โอกาสเห็นไหม อะไรอย่างเงี้ยครับให้การส่งเสริมในสิ่งที่ดีเงี้ยนะครับเนี่ยครับคือการให้เท่านั้นแหละครับ ใช่ไหม ในด้านจิตใจแล้วก็ใจดี ใจดีก็สื่อดีสื่อดีก็อุทิศดี ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ ใช่ไหมตั้งแต่พรหมโลกยันนรกอเวกีเนี่ยปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ให้หมด ติดค้างติดขัดอยู่ตรงไหนแล้วก็ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์แผ่เมตตาไป นะครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าการให้อีกเหมือนกัน นะ นั่นนะครับเรามาอยู่ที่การให้การ เดินมรรค นะครับแล้วก็ เรื่องตายจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องตายจะเป็นของขวัญ นะ ของขวัญนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเราจบแล้วเราหมดหน้าที่แล้ว นะการตายนี่มันคือ นิพพานนะพระพุทธองค์ใช้คำว่านิพพาน เราจะเข้าสู่ปรินิพพาน ใช่ไหมครับก็คือที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ไม่มีหิวไม่มีร้อนไม่มีเย็น ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีความวิตกกังวลอะไรอีกแล้ว เห็นไหมเราจะเข้าสู่นิพพานแล้ว เห็นไหมครับ มันคือของขวัญนะครับ แต่ สำหรับการตายของคนไม่ดี คนที่ไม่ดีนะครับทุกวันทำไม่ดีทำชั่วทำเร็ว นะตอนแข็งแรงก็มีความสุขหัวเราะชอบใจได้เอาเปรียบคน นะครับได้ทำอะไรที่ไม่ดีนะมีความสุขชอบใจนะ ความตายของเขานะครับคือฝันร้ายครับ นะ เขาอาจจะหนีกฎหมายพ้นนะครับ หนี มนุษย์ด้วยกันพ้นด้วยความฉลาดด้วยบารมีด้วยความรวยด้วยความอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ แต่วันหนึ่งเขาจะตายครับเขาจะไม่มีความสุข เพราะเขาจะกลัวครับ คนทุกคนมันจะรู้มันมีบุญพอที่จะรู้ครับว่าที่ผ่านมาตัวเองทำอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ ฆ่าเขาไหมโกงเขาไหมรังแกเขาไหมใช่ไหม คดโกงไหมอะไรคนจะรู้ครับ คนเหล่านี้ครับพอถึงวันที่จะไปจะกลัวจะทุรนทุราย นะ ไฟห้ามปิดนะกลัวต้องเปิดไฟ หมออยู่ไหนต้องเห็นหมอเห็นหน้าลูกหน้าเมียทุกคนต้องมาห้อมล้อมเพราะอะไรครับเพราะเขากลัว เขากลัวจาก สิ่งที่เขาทำมา เห็นไหมแต่มันก็สายไปนะครับ ปลูกเหตุใดรับผลนั้นใช่ไหม มันก็สายไป นั้นคนเหล่านี้จะกลัวความตายสำหรับคนไม่ดีนะครับมันคือฝันร้ายนะครับ แล้วเขาก็ต้องไปทรมาน พอตายลงก็ต้องไปทรมานเลยเห็นไหมเพราะเขาเสวยสุขมาหมดแล้ว นะสุดท้ายก็ต้องไปทรมาน แล้วก็ต้องเวียนว่ายไป นะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราเป็นผู้ศึกษาสัจธรรมเนี่ย นะเราต้องเดินอยู่ในก็เรียกว่ามรรค มรรคคือชอบ ไม่ใช่มรรคมีองค์8อย่างเดียวนะ ทุกอย่างที่ดีคือมรรคหมดนะครับ อะไรที่ดีๆคือชอบมัน คิดชอบการงานชอบกระทำชอบ ใช่ไหมครับแบ่งปัน ชอบ ทุกอย่างครับอะไรที่มันดีนั่นน่ะเขาเรียกมรรคหมดนะ อะไรที่ดีคือมรรคถ้าเราไม่ยึดนั่นคือสัจธรรมคือนิโรธ มรรคและนิโรธนะนิโรธมรรคมรรคนิโรธนะ วนกันอยู่อย่างนั้น ทำดีแล้วไม่ยึดก็นิโรธทำดีแล้วก็คือมรรคไม่ยึดก็นิโรธ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับคนเหล่านี้นะครับที่เดินอยู่ในเส้นทางของสัมมาเส้นทางของความสว่างกระจ่างแจ้งนะ เขาตายนี่นะครับ ความตายคือของขวัญ นะเพราะเขามาแล้วเขาอยู่แล้วเขาก็คุ้มค่า ไม่ติดค้างใคร ไม่ทำลายจิตใจใครไม่เอาเปรียบใครมีแต่ให้ ถูกไหมครับ เขาเลยเหมือนกับเขาเต็มเขาให้จนเขาเต็มแล้วเขาพอแล้วจนเขาวันนี้จะดับ จะตายจะดับ ก็เรียกว่าดับ เหตุแห่งทุกข์ ดับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับ ธาตุสี่ก็คือตายนั่นแหละครับดับตามตถาคตไป นิพพานในการดับนะครับ เห็นไหม พอเขาตายเขาแตกเขาดับเขาไปเขาก็จบแล้ว เขาไม่ใช่ฝันร้าย นะ คนที่เดินมรรคคนที่คิดดีทำดีพูดดีแล้วไม่ยึดติดยึดมั่น นะครับคนเหล่านี้ความตายของเขาไม่ใช่ฝันร้ายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ฝันดีด้วยนะ เพราะมันคือการดับไปเลย สู่ความเป็นนิรันดร์ นะครับไม่ต้องมาทุกข์อีกแล้ว ไม่ต้องมาหิวโหยไม่ต้องมา แบกรับใคร ไม่ต้องมา ห่วงกังวลอะไรทั้งสิ้นเลยนะ <laughs> ก็คือตามรอยตถาคตนั่นแหละ นะครับ เห็นไหม ดังนั้นก่อนที่จะถึงวันสุดท้ายของเราแต่ละคนนะครับให้เราเนี่ย นะมาโฟกัสอยู่ที่ ความสำคัญนะจุดสำคัญนะครับก็คือการใช้ชีวิตนะว่าเราเดินมรรคไหมเราทำความดีไหม นะหรือว่าการใช้ชีวิตของเรามีแต่ทำชั่วทำเลวเอาเปรียบ นะการทำชั่วทำเลวมันเหมือนมีความสุขนะครับ การเอาเปรียบคนอื่นไม่มีความสุขนะครับ แต่ผลที่เราจะรับนะมันมหาศาลยาวนานไม่สิ้นสุด นะครับบางทีเรา อยู่ในโลกนี้นะครับเราเอาเปรียบคนมากๆทำไม่ดีมากวันนี้เราก็ป่วย นะเป็นโรคประหลาดอย่างเงี้ยเป็นโรคทรมานรักษาไม่ได้ทรมานอยู่นั่น นะ เหมือนเพื่อนเรานะครับที่เพิ่งจากไปนะทรมานจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง นะทรมานสุดๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือมันทุกอย่างไม่มีบังเอิญมันเกิดจากวิบากกรรมเกี่ยวกับผลของการกระทำของเราล้วนๆนะทุกอย่างเลยครับ เห็นไหม ดังนั้นคนไม่ดีสุดท้ายก็จบไม่สวยนะเป็นสัตว์เป็นธรรมดานะครับเป็นสัจธรรม คนดีสุดท้ายก็ดี คนกระจ่างแจ้งสุดท้ายก็จบเลยดับเลยนะก็เป็นธรรมดา นะครับ ดังนั้นนะครับทุกคนมีความตายอยู่ข้างหน้า แต่วันนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับ สำรวจตัวเองนี่แหละ พยายามผมเองก็พยายามนะครับทุกวันนี้นะพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอยู่เหนือโลก ก็คืออะไรครับ อยู่เหนือการยึดติดยึดมั่น อยู่เหนือความหลง เมื่อก่อนผมก็หลงโลกนะครับ อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากครองสิ่งนั้นสิ่งนี้นี่ก็เรียกความหลงนะ มีแต่ความอยากที่จะได้แล้วที่จะแข่งขันที่จะเอา นะจริงๆแล้วมันเป็นภาระนะครับ วันนี้ผมมาเข้าใจสัจธรรมจริงๆเนี่ยผมรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นภาระ นะ มีบ้านก็ต้องดูแลบ้าน มีรถก็ต้องดูแลรถเชื่อผมไหม มีที่ดินก็ต้องดูแลที่ดิน ซึ่งสุดท้ายเราเอาอะไรไปไม่ได้เลย จริงๆมันเป็นภาระ ถามว่ามีผิดไหมไม่ผิดครับแต่เราต้องมีให้พอดี เหมือนนกมันทำรังเห็นไหมนกน้อยทำรังแต่พอตัวนั่นนะมันทำแต่พอดีมันก็อยู่ของมันไม่เหนื่อยมากสร้างก็ไม่เหนื่อยมากอยู่ก็พอดีนั่นธรรมชาติมันสอนเราหมดนะ ใช่ไหมแต่คนเราเป็นไงครับ ถ้าไม่สุดโต่งด้านลบก็สุดโต่งด้านบวก สุดโต่งด้านลบคือด้านชั่วด้านไม่ดีใช่ไหม สุดโต่งคือต้องเอาเยอะๆต้องรวยมหาศาลต้องร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน จะโคตรจะโกงใครไม่เป็นไรเนี่ยเขาเรียกว่าสุดโต่งด้านลบ สุดโต่งด้านดีคืออะไรครับไม่เอาอะไรเลยสุดโต่งด้านดีนะมีบ้านก็สละบ้านมีรถก็สละรถ คือไม่เอาเลย อันนี้ก็สุดโต่งอีกด้านดีครับสุดท้าย นรกทั้งสองด้าน ไอ้สุดโต่งด้านลบจะเอาให้รวยร้อยล้านพันล้าน ก็ทุกข์ทรมาน ไอ้สุดโต่งด้านบวกไม่เอาอะไรเลยมีอะไรบริจาคทิ้งหมดจนไม่เหลืออะไรสุดท้ายก็นรกอีกครับเพราะไม่มีอะไรเหลือ ถูกไหมเพราะในโลกเรานะครับมันไม่ใช่เป็นโลกแห่งแดนพุทธะนะเป็นโลกแห่ง เวไนยสัตว์ครับ คนไม่มีก็ดูถูกโดนคนอื่นดูถูกเหยียดหยาม ใช่ไหมครับ นั้นคนที่เข้าใจผิดบริจาคหมดเกลี้ยงตัวเองไม่เหลือสุดท้ายก็โดนดูคนอื่นดูถูกเหยียดหยาม เจ็บป่วยมาก็ไม่มีใครดูแลรักษา ถูกไหมครับนี่คือโลกนี้เป็นอย่างนี้นะดังนั้นเราต้องสายกลางครับ ตถาคตจึงบอกสายกลาง ใช่ไหมครับ มีได้ให้มันพอดี อย่ามีจนตัวเองทุกข์ ถูกไหมครับถ้ามีจนตัวเองทุกข์อันนั้นไม่ใช่แล้ว ต้องมีแต่พอดีนะครับ เนี่ยทุกวันนี้ผมก็เลยไปครับผมก็ สำรวจตัวเองนะ จุดไหนทุกข์จุดไหนอะไรยังไงนะครับ เห็นไหม สุดท้ายก็เลยเข้าใจอ๋อเป็นอย่างนี้ ทุกวันนี้ไม่ได้แข่งแย่งความรวยกับใครนะครับ เอาให้พออยู่พอกิน เนี่ยไปวันๆไม่ให้ใครเดือดร้อน นะแต่ถ้ามันมีเยอะก็ได้ทำเพื่อสังคมเยอะ ไปอย่างเงี้ยครับคือสรุปไม่เบียดเบียนตัวเองนี่ นะครับ เนี่ยสัจธรรม เดินอยู่ในเส้นทางสัมมาแล้วเราจะมีแต่ความสบายใจนะครับวันตายคือจะเป็นของขวัญของเรานะครับถ้าเราเดินในเส้นทางแห่งมิจฉา นะ วันตายคือฝันร้ายของเรานะเลือกเอานะครับ <laughs> จะเอาแบบไหนและโลกนี้คือของหนักครับ ถ้าเรายึดติดมันคือหนัก ใช่ไหม เราจะแบกบ้านทั้งหลังไว้ไหมหรือแบกรถทั้งคันไว้ไหมแบกที่ดินไว้ไหมแบกเรื่องราวไหมอะไรไหมก็เรื่องมันก็อยู่ที่เรานะอยู่ที่ใจเรานะครับ ถ้าเราแบกไม่วางเราก็หนัก เหมือนกรงก็ขังเรา บางคนมีบ้านไม่กล้าทิ้งบ้านก็เหมือนโดนขังเห็นไหมครับ งั้นเราต้องผิวครับผิวให้มันเหมือนน้ำจิ้งบนใบบอน นะครับ มีบ้านก็มีความสุข ออกจากบ้านไปก็มีความสุขใช่ไหมกลับมาอยู่บ้านก็มีความสุขเนี่ยต้องอย่างนั้นครับ จะจากโลกนี้ไปก็มีความสุขอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่มีความวิตกกังวลอะไร นะพร้อมอยู่พร้อมไปพร้อมสร้างประโยชน์พร้อมเดินมรรคตลอดเวลาเนี่ยครับมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะชีวิตของเรานะครับต้องเป็นอย่างนี้นะ โอเคนะครับวันนี้ก็แวะมาทักทายนะครับนะหายไปไม่ได้ไปไหนครับ ผลิตยานะครับผลิตสมุนไพร นะเพราะว่าตอนนี้ผมช่วยทั้งกายและใจนะ คนป่วยกายก็ช่วยคนป่วยใจก็ช่วยนะครับ นะ ก็พูดเรื่องยานิดนึงนะครับเพื่อนที่ได้น้ำยาเป็นขวดนะ น้ำยาเป็นขวดนะครับไปถึงให้เปิดฝาเลยนะครับเปิดฝาเลยนะครับไม่เปิดฝามันจะพุ่งเหมือนเป๊ปซี่โคล่าเลยนะครับ เพราะข้างในมันมีจุลินทรีย์นะครับ นะต้องเปิดฝา ระบายแก๊สออก นะครับ มันแรงมากนะครับ เป็นสมุนไพรแบบล้วนๆเลย ตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะครับที่ ทำเข้าแบบตามสัดส่วนของมันนั่นแหละนะครับนั้นมันแรงมากนะ สรรพคุณนะครับ ล้าง ยุคนี้มันเคมีเยอะอะไรเยอะแม้ทั้งไขมันส่วนเกินมันล้างออกหมดนะครับ แม้ทั้งน้ำตาลนะ กินแล้วท่านจะ ดีมากนะครับกินแล้วจะรู้นะครับ ถ้าได้กิน น้ำสมุนไพรขวดนี้ไม่ต้องกลัวป่วยเป็นโรคหนัก กินเรื่อยๆนะครับ ท่านจะรู้เองนะครับจะรู้เอง ส่วน ตัวอื่นไม่มีอะไรมีแต่ตัวขวดยาใหญ่ๆนะครับขวด ลิตรครึ่งผมให้จุใจเลยนะครับให้ลิตรครึ่งเลยอย่างใหญ่เลย กินวันละเป๊กนะเช้าเป๊กเล็กๆเย็นเป๊กเล็กๆพอนะครับ นู่นแหละเป็นเดือน2 เดือนนู่นแหละครับ ขวดนั้นอ่ะมันได้หมดเร็วนะครับเท่านั้นนะครับ แล้วมันเหมือนบุญนะใครได้กินก็เหมือนบุญนะครับ นะร่างกายลำไส้ระบบขับถ่ายจะดีหมด อะไรที่มันจะมาทำลายเราข้างในมันโดนล้างออกหมด นะเราก็จะ ปลอดภัยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยครับทำแต่สิ่งที่ดีๆนะ แต่ไม่ได้โปรโมทเยอะไม่โฆษณาเยอะนะครับเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเวรกับกรรม นะ บางที ไม่ต้องคุยอะไรเยอะนะครับมันจะเป็นไปของมันเองนั่นแหละ นะครับเงินทองผมก็ไม่ได้ปรารถนาอะไรแล้วนะเพราะทุกวันนี้ชีวิตก็เยอะอายุผมก็เยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่หนุ่มน้อยเหมือนสมัยก่อนแล้ว นะครับ อายุเยอะแล้วนะครับนี่เห็นไหมหนวดนี่ขึ้นงอกแล้วครับเนี่ยเห็นไหม ไม่อายุน้อยๆแล้วนะ หมดเวลาที่จะมาหลงโลกแล้ว เราอยู่กับความจริงดีกว่าแล้วก็ทำในสิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่านะครับ นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอยุติการแบ่งปันสัจธรรม นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ